สวัสดีครับ พบกับเช้าวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง EP ที่ 40 นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ 300 บาทนะครับ สนใจโทร 0625608471 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่ 1 ได้เลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ พร้อมกับกรอบกันน้ำสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ 300 บาทนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่ 1 จะเป็นสมเด็จ 2 หน้านะครับ อันนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับ อีกหน้าหนึ่งของท่านนะครับ แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ ต่อไปองค์ที่ 2 นะครับ องค์นี้ยังสวยเลยนะครับ เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ เป็นกรอบกันน้ำนะครับ กรอบกันน้ำสีทองสวยๆเลย ด้านหลังขององค์ที่ 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เป็นรอยเปลือกไม้แบบนี้เลยนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ ต่อไปองค์ที่ 3 นะครับ องค์นี้สวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆแบบนี้กันเลย เป็นกรอบกันน้ำเหมือนกันนะครับ ด้านหลังขององค์ที่3ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ องค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ พิมพ์ทรงสวยๆเนื้อสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ300 บาทนะครับ ส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่4ก็จะแตกลายงาประมาณนี้เลยนะครับ แตกสวยๆแบบนี้เลย ซูมกันให้ดูชัดเจนเลยนะครับ องค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ รูปลักษณ์ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ องค์ที่5นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ องค์ที่5นะครับ องค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6นะครับ องค์นี้ก็เนื้อเก่าๆนะครับ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระเก่าๆนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าๆแก่นๆแบบนี้เลย แห้งๆเลยครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่6นะครับ องค์ที่6นะครับ ต่อไปองค์ที่7นะครับ องค์นี้สวยๆกันเลยนะครับ เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ ลงรักทองสวยๆแบบนี้เลย องค์ที่7นะครับ ด้านหลังขององค์ที่7ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะมีรูปรอยตามแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระเก่าๆนะครับ องค์ที่7นะครับ ต่อไปองค์ที่8นะครับ เป็นสมเด็จปกโพลงรักทองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆเลย ซูมกันให้ดูชัดเจนกันเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ องค์ที่8นะครับ ต่อไปองค์ที่9นะครับ องค์ที่9เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของท่านนะครับ องค์ที่9จะเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับกรอบกันน้ำนะครับ กรอบกันน้ำสีทองประดับด้วยเม็ดเพชรนะครับ สวยๆเลย องค์ที่10นะครับ องค์ที่9นะครับ ต่อไปองค์ที่10นะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ เนื้อสวยๆเลย เป็นเนื้อพระเก่าๆนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ300 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ องค์ที่10จะเป็นสมเด็จสองหน้าเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้เลย เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ องค์ที่10นะครับ องค์ที่10นะครับ ต่อไปองค์ที่11นะครับ องค์นี้เนื้อจะออกประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเพื่อนจะออกมาประมาณนี้ เนื้อท่านประมาณนี้เลยนะครับ องค์ที่ 11 ก็เป็นพระสมเด็จสองหน้าเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของท่านนะครับ รูปลักษณ์ชัดเจนมากเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น่าสนใจรับไปเช่ากันนะครับ องค์ที่ 11 นะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหน ปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ 062 นะครับ 560 8471 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ